อันนี้รากมันอยู่อย่างนี้ มันเข้าไปในใต้อาคารแล้ว
มา เราจะเริ่มทำระเบียงกันแล้ว เฮ้ย มันไม่ตรงนะน่ะนะ ตรงไหนนี่ ขวา
นะ
ขวาพ่อขวา
นี่เหรอ
เออ ขวา ขวาเลย
พอยัง นี่นะ
ขวา
พอยัง
อีกนิดนึง
พอแล้ว
ขวานิดนึง โอเค ตรงเป๊ะเลย
ตรงเป๊ะ
เอา ล้มเลย
ไหนเฮีย มั่วป่ะเนี่ย
วิศวะมั่ว วิศวะเกิน ถ้าทำเสร็จ น่าจะบรรยากาศดีมากเลย สีเขียวๆนั่งอยู่บนระเบียง <coughs> บรรยากาศริมน้ำ
เดี๋ยวจะขุดตรงนี้ทำคานละ ทำคานแบบธรรมชาติละ
หันก้นมาทำไมเนี่ย เอาแล้วพ่อไม่เอาเสาลงไปข้างล่างเหรอ
ไม่อันนี้เทคานปูนเสาอยู่นู่นอยู่แล้ว เข้าใจไหมนี่
เราก็เว้นตรงนี้ไหม นี่ เราก็ทำถึงต้นมะพร้าวนี่ เสร็จแล้วเราก็ทำแงกแงกอ้อมต้นนี้ไป
ไม่ใช่
เป็นตัวยูไงพ่อ
เหมือนไปเอาจอบอยู่ใต้ต้นไม้ของพ่อเลย ไปครั้งเดียวเองหนูจะไม่ใช้เงิน ไปเร็วไปมาเร็ว
พ่อ มะพร้าวออกลูกเป็นมะม่วง
โอ้ย
เชื่อไหม
หาเป็นเรื่องอีกแล้ว
<laughs> นี่ไง นี่เห็นไหมนี่ <laughs> มะพร้าวออกลูกเป็นมะม่วง
สูงไปบ้านไหนตรงเนี้ย ดินตรงนี้สูงไปไหม
เขาว่าพ่อทำไม่ถูกนะ
อะไรครับไม่ถูก
พ่อจะเอากระท่อมเขาไว้ไหนอะ
เดี๋ยวไม่มีกระท่อมทำระเบียงอย่างเดียวไม่เกี่ยว
เอา ไม่เหลือพื้นที่ทำกระท่อมเลยเหรอ
ไหน กระท่อมก็อยู่นี่ดิอยู่นู่นอยู่กลางน้ำกระท่อม กระท่อมจะไปอยู่อะไรบนโคก ใครเขาอยากจะนั่งบนโคกกับคุณ มีแต่ระเบียงแหละ
เอาตรงนั้นก็ทำนาแหม พี่จะเอากระท่อมลงไปทางล่างทำไม
เดี๋ยว นานไม่ทำแล้ว
อ่ะ อันนี้คือเริ่มขุด
อ่าน
เดี๋ยวเราค่อยมาดูตอนที่มันเสร็จกันแล้วกันเนาะ อ่ะ ตอนนี้ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ขุดได้ยาวแล้วนะคะ ประมาณ 1 2 3 4 ประมาณ 4-5 เมตร
แม่มุดน้ำเลยวะ
เดี๋ยวจะ ทำ ร่องตรงนี้ให้มัน ได้ระดับกัน เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะคะ ว่ามัน จะออกมาเป็นยังไง
ทำอะไรต่อ
อันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่นี่
กำลัง
ขุดหาเห็ดเผาะเหรอ
ขุดแยะ
ตลกแล้ว
หนูช่วยแม่ทำงานอยู่
อันนี้กำลังทำคาน
หูนั่นหูแย่แต่แต่แต่
ฮะ
ไม่ต้องร้องเลยแม่
แต่
อันนี้กำลังทำคานอะไร
นี่เราต้นไม้เพียบเลย
คานทอง
อันนี้คือรูสินะ
เรากำลังจะทำระเบียงใช่ไหมคานระเบียง วิศวกรจบมาจากไหนเนี่ย
ถามตัวเองก่อนไหมอ่ะ
อันนี้จากโคกอีโดยวิทยา
ประมาณนั้นแหละ
ใบอะไรนะ ใบอนุญาตเลขที่ 000000000
บ้าเหรอพ่อ
คือ
มั่วทั้งนั้นเลย
พูดเองเออเองนะ
อ๋อที่ขุดหลุมนี้คือ
เดี๋ยวข้างก็ติดเลย
ขุดหลุมอะไรนี่
ไอ้นี่ทางเสาไง
อ๋อวิศวะเกินจริงๆนะครับ
พ่อนั่นแหละ
โอ้ยลูกสาวหลาพุ่น เห็นแต่หัวอยู่พุ่น
ให้หนูตักน้ำเลยไหม
ยาง
งั้นล้างมือแป๊บนึง
ระวังเหยียบ
ใส่รองเท้าด้วย
ช่วยระวัง
รองเท้าด้วยเด้อ
ฮะสะใภ้บ้านนา
ชีวิตแบบทุ่งนา
สะใภ้ชายแดนทำอะไรนี่
ฮะ
สะใภ้ชายแดนทำอะไร ระเบียงนาเหรอ
แม่มันมีรู
พ่อระวังด้วยมีกระถาง
แต่มันเป็นตะขาบ
เอ้ยพ่อมันโดนลากไม้วะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรทำไมนี่
มันโดนลากไม้แล้วนะเนี่ยนะ
อ่ะพอแล้วแค่นั้นแหละเอาแค่นั้นแหละเพราะว่าเอาแค่เป็นฐานลงไปข้างล่างเฉยไม่ให้เคลื่อนที่ไป
แม่เยอะไป เรียบร้อย
โอเค
แม่ทางแบบนี้โอเคไหม
ดี
พี่หมอนจะใช้แก้วซ้ำเยอะ
ก็มันมี
นี่พากันกินแล้วก็ทิ้งไปเรื่อยแหละครับเนี่ย
โอ้ลงไปล้างน้ำก็สุกปุย ตรงนี้ล้างไง
แก้วอ่ะกินแล้วก็ทิ้งเต็มเลยเกลื่อนเลย
ก็พี่ก็ทำแล้ว
อดีตช่างปูน
หลังจากที่
จบปริญญาเอกมาแล้วก็ เป็นช่างปูน
เราขุด
เอกอะไรครับ
เอกอะไร
เอกก่อสร้าง
<laughs>
ว่าจบปริญญาเอกอะไรเอก
ก่อสร้างทางเลียบด่วน
ฮะเปล่าทางขรุขระ
<laughs> ถ้าจะเป็นอย่างนั้น
ทางเรียบเราไม่เอา
หลังจากที่เราขุดร่องเสร็จแล้ว นี่นะคะ เราจะมาเทคาน ของระเบียงกัน นี่ลงมือเองเลยค่ะ ประหยัด หนึ่งประหยัด สองได้ความภูมิใจ ลงมือทำเองกับมือ นี่ ใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีแล้ว ถ้าวันนี้เราไม่เริ่ม ฝันเราก็ จะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องลงมือทำ ทุนน้อยงบน้อย ลงมือทำเอง เริ่มจากเล็กๆไปก่อนนะคะ ทีละเล็กทีละน้อย จากคานค่อยเริ่มต่อเติมออกไปเป็นระเบียงนะคะ เราจะยื่นออกไปตรง นี่ จะยื่นระเบียงออกไปตรงนานี้นะคะ ตรงป่าข้าวนี่ ตอนนี้ได้ระเบียงแล้วก็เหลือเสา เสามาอยู่ตรงมุมนี้นะคะ มุมนี้ เราก็จะทำระเบียงยื่นออกไป แต่ต้องใช้เวลาค่ะ ใจเย็นๆ ค่อยเป็นค่อยไป มา
เย็นเลยล่ะตอนนี้จะค่ำแล้ว
เย็นแล้วนะ ตอนนี้4 โมงเย็น <laughs> พ่อใส่ถังไปไหม จะได้ไม่ต้องเดินไกล
ไม่อยากล้างถังนะ
เราซื้อเหล็กเส้นมา2 เส้นนะคะ เหล็กเส้น ที่เขาจะเอาไปเทเสา แต่พอดีเราเห็นเราก็เลยซื้อมาเทคานซะเลย นี่ เส้นละ185 บาท อ้าว หาย ตอนนี้เหล็กราคาแพงค่ะ ก็เลยได้มา2 เส้น เดี๋ยวรอดูตอนเสร็จนะคะ
ครึ่งคานแล้วครับ
ครึ่งทางแล้ว
ครึ่งคานแล้ว
<laughs> ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะได้มีระเบียง ไว้นั่งชมบรรยากาศธรรมชาติ แบบร่มรื่นร่มรื่นสบายใจ มาดูช่าง อ่ะ อีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งเสร็จแล้ว โอ้ เหนื่อยมากเลยกระสอบทราย หนักเท่าไหร่เนี่ย 50-60 โลได้ไหม
อ่าฮะ
ทรายกองเล็กนิดเดียว แต่แบบว่า โคตรหนักโคตรโคตร จะไปเอาอะไร หินเหรอ อ่ะรอก่อน เดี๋ยวไปยกหินก่อน
มาเร็ว
เดี๋ยวตั้งอันนี้ก่อน
คนนี้ได้มันเห็นรถนะ
โอเคปะ โอ้ เปิด ปะ ตั้งกล้องไว้นะเนี่ยเดี๋ยว
จะไหวไหม วิ่ง วิ่งเลย
ไม่ไหว
1 2 3วิ่งเลย1 2 3 อึดใจ
หนัก
ใจเดียว โอเค
โอ้หัวฟู ก่อนที่จะประสบความสำเร็จ ต้องลำบากซะก่อนพ่อไม่ตัดอีกอ่ะตรงกลางอ่ะ
เป็นกระสอบนะ
ฮะ
ปูนสมัยใหม่เป็นกระสอบนะ
นี่เหมือนแต่ก่อนเนาะเป็นกระดาษเนาะ มันก็ดีกว่าเดิมนะมันไม่ขาดง่าย ทนทานด้วยนะ มันเป็นทั้งกระดาษแล้วก็กระสอบไหม
ใช่
มันเคลือบกระดาษเหรอ มันทำดีกว่าเดิมอ่ะ ห่างหายจาก งานแบบนี้นานมาก เฮ้ยเตะไปเรื่อย อีกหนึ่งลูก
ยัง
แค่นั้นก่อนเหรอ
จ้ะ ผมก่อน แล้วก็เทอีก
อ่ะ ผสมให้เข้ากัน ช่างชำนาญการ
ไหมมาไปทำมาแล้ว สร้างอาคารมาแล้ว พังมาแล้ว
<laughs> มิน่าล่ะ ถึงไม่ได้ไปต่อ
ใบประกาศ โดนยึดหมดละ เอาไว้ไหนไม่รู้
พ่อไปเรียนอะไรอ่ะ
ช่างเหล็ก
ฮะ
ช่างเหล็ก
ช่างเหล็กเรียนตอนไหน
ตอนม.ปลายเป็นวิชาส่งเสริมไง วิชาเลือกอะ
ม.
มัดเหล็กมัดอะไร
ปลาย ม.ปลายตอนบวชเหรอ
นั่นแหละ
บวชก็ได้เรียนนี้เหรอ
เรียนมีช่างมาฝึกหมดละ
อ๋อ
ทำเป็นหมดก็บอกแล้ว แต่ไม่ทำ มันเหนื่อย
สามารถนะเนี่ย
ปูนเท่าไหร่น้ำเท่าไหร่เขาบอกหมดแหละ เขาทำมากับมือแล้ว เละมากับมือแล้วอาคาร ถามหาวิศวกรไม่มีมีวิศวะเกิน
ดีแล้วที่ไม่ได้ไปต่อ เพราะว่าใบประกาศคืนครูหมดแล้ว ไม่เป็นไรหรอก เอาแค่พอทำให้ตัวเองได้ก็พอแล้วเนี่ย สามารถสร้างบ้านเอง เทคานปูนได้เอง สุดยอด จริงๆไม่ใช่เลยประหยัด เพราะว่างบน้อย
ไม่เราก็ทำเองก็ภาคภูมิใจ
ทำเองถึงจะเหนื่อยแต่ก็สนุก ภูมิใจด้วยนะคะ นี่บรรยากาศร่มรื่นมากเลย อันนี้เป็นข้าวนาปลัง ของเรายังไม่น่าจะได้เกี่ยว เอ้ย เริ่มละ เริ่มออกเหลืองหลงเหลืองนิดนึง น่าจะประมาณอาทิตย์หน้าเนาะ อีกอาทิตย์หน้าไหม2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ก็น่าจะได้เกี่ยว เฮ้ย พ่อเราลืมไปปิดน้ำอ่ะ
เห็นไหม น้ำเริ่มไม่มีแล้วเนี่ย
ไม่ตรงนู้นน่ะ
ช่างเถอะ
ตรงของลุงน่ะ
ขอน้ำหน่อย
อุ้ย เดี๋ยวเสิร์ฟน้ำก่อน เสิร์ฟน้ำวิศวะเกินก่อน เพิ่มพลังด้วยน้ำหวานๆเย็นๆ ช่วยได้
อย่าไปต่อราคาเขาเลยคนทำงานนะ เนี่ย คนทำงานก่อสร้างอย่าไปต่อราคาเขาเลย
ใครต่อมีแต่พ่อแหละ
สงสารเขาเถอะ
โอ้ยโย
คนรับเหมาอ่ะได้ แต่ลูกน้องอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ เจ้านายเอาไปทิ้งหมดละ ลูกน้องทำงานหนัก
น้ำเย็นๆมาแล้วค่ะ นี่น้ำเย็นๆ อ่ะ มาแล้วค่ะน้ำค่ะ พ่อ กินน้ำก่อน
ปูนก็จะกินน้ำเหมือนกัน ในเวลาของปูนกินน้ำแล้ว
คือเราจะขุดบ่อตรงกลางไว้แล้วเราก็จะเทน้ำแล้วค่อยๆผสมไปทีละนิดทีละนิด มา อันนั้น
นี่ของเขาอร่อยมากนะ
แถวที่หนึ่ง แถวที่สอง อะไรนะ
เกี๊ยว
ไม่อร่อย
อร่อยไหม เกี๊ยวเขาอร่อยมาก
ก็เหมือนวันนั้นแหละก็พอกินได้ <coughs> น้ำที่ใช้ก็ในบ่อนี่นะ ปลาเป็นไงมั่งเนาะ
เกือบรุด
คือเราก็ค่อยพัฒนาไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ
รถสระว่ายน้ำพ่อจะใช้ปูนกี่ตันแล้วเนี่ย
หลักของการพัฒนา เศรษฐกิจพอเพียงก็คือ ต้องไม่ใจร้อนต้องไม่พูดมาก ต้องไม่ทะเลาะกัน เราต้องท่อง3ประโยคนี้ไว้
ปลาไปให้
เอาช่างหาย โอ้ย น้ำมันก็เริ่มซึมเข้าไปเข้าไป ผสมได้ยังเนี่ย
ผสมลองผสมละลองผสมสิ ผสมเข้าไปนี่แหละผสมได้แล้ว
พ่อสีมา
ฟ้าทำไม่อยู่
เดี๋ยวเขาไปทำตรงนั้นให้
นะ
เดี๋ยวเราไปทำตรงนั้นให้
แม่ผสมเลยลองดู
ทำได้ไงล่ะ
ทำได้ลองสิไม่ลองจะรู้ได้ไง ทำได้ทำได้ ทำเลยครับ
มาผลงาน
บอกได้คนเดียวว่า ยึดใบประกอบอนุญาต
ตอนนี้
ยึดใบประกอบ
ตั้งแต่เวลาเท่าไหร่นะ บ่ายกี่โมงนะเรา
แต่เช้าแล้ว
บ่าย 3 โมง
แต่เช้าเลยอย่าพูดอะไรเยอะเลยครับแต่เช้าแล้วครับ
ตอนนี้จะ6 โมงแล้ว6 โมงแล้วค่ะ เย้ ในที่สุด
เราทำคานก็ได้นี่เนาะก็ได้ระเบียงตรงนี้ละ
ต่อไปก็เหลือระเบียงค่ะ ทุ่งนายามเย็น เฮ้ย มีความสุขมากเลย สีเขียว ลมเย็นๆ จิบน้ำหวาน
บอกได้คำเดียวว่าโจรหลงป่าครับ
โจรมาจากไหนก็ไม่รู้
แปลปลาครับผมไป
นี่ ไป เราไปดูปลากัน